ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญพาเลาะนะครับ สิพาไปเบิ่งวิถีการเลี้ยงควายอยู่แม่น้ำปิงนะครับ ว่าการเลี้ยงควายเป็นจั่งใดนะครับ จะพาไปเบิ่งครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินย่างไปหาเบิ่งควายนะครับ ว่ามันอยู่จุดใดของแม่น้ำปิงนะครับ ข้างล่างจะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ ตามสายแล้ว อันนี้กำลังเดินไปตามรอยนะครับ รอยควายย่าง คือว่ามันอยู่จุดไหนนะครับ ครับ การเดินอยู่ตลอดเวลาเราจะผ่านร่องน้ำของแม่น้ำปิง ขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับ นี่นะครับ ผ่านร่องน้ำนะครับ นี่ครับ เดินลงมาที่ข้างร่องน้ำครับ ร่องน้ำปิง เสียงน้ำไหล เย็นสบายมาก อากาศเย็นมากเลยนะครับ เดินข้างร่องน้ำ เดินมาได้สักพักหนึ่งก็พ้อบวกควายแล้วนะครับ บวกควายบวกแรก แต่ยังบ่เห็นโตควายนะครับ เดินมาปุ๊บ ก็พ้อจุดคอกควายแล้วนะครับ จุดคอกควายจุดแรกนะครับ แต่ก็ยังบ่มีควายนะครับ เราเดินไปต่อครับ เดินมาปุ๊บก็พ้อฝูงควายนะครับ ควายนอนอยู่โบกตมนะครับ โคลนตมนะครับ ประมาณ 30 โตได้นะ วิถีของควายอยู่นะครับ มื้อนี้ก็สำเร็จนะครับ การเดินหาวิธีการเลี้ยงควายแม่น้ำปิงนะครับ มีหญ้ามีหยังอยู่นี่สับเสพนะครับ เทิงมีน้ำนะครับ
ควายอาศัยนอนอยู่โคลนตมนะครับ เพื่อบรรเทาความร้อนจากแสงแดด และหากินตามร่องแม่น้ำปิงนะครับ เฮาก็บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายนะครับ เบิ่งควายแต่ละโตแล้วนะครับ มีอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ควายฝูงนี้มีประมาณ 30 โตนะครับ มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณ 10 กว่าโตนะครับ มีตัวผู้คุมฝูงอยู่สองตัวนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ วิถีคนเลี้ยงควายของแม่น้ำปิงนะครับ ครับ สวัสดีครับ